การเรียงลำดับแบบฟอง Bubble Sort การเรียงลำดับแบบฟองนี้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าหากนักเรียนต้องการจะเรียงจากมากไปหาน้อย นักเรียนก็ดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ กระบวนการนิดนึง เราก็จะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาศึกษาและเรียงไปพร้อมๆกันกับการเรียงแบบน้อยไปหามาก โดยเรียงลำดับแบบฟองนะครับ เป็นแบบแรกก่อน ลองสังเกตขั้นตอนนะครับ เริ่มต้นเรามีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ 10 1 5 7 4 2 8 นะครับ เราจะนำข้อมูลเริ่มต้นนี้นะครับมาจัดเรียงเป็นรอบๆ เวลาจัดเรียงเนี่ยเราจะนับเป็นรอบนะครับ รอบที่ 1 ได้อะไร รอบที่ 2 ได้อะไร ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เรามีข้อมูล 7 ตัวเราก็เรียง 7 รอบนะครับ ทุกข้อจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับ เรียงให้ครบทุกรอบ ลองสังเกตด้านซ้ายมือจะมีคำอธิบายนะครับ การจัดเรียงแบบฟองนี้คือจะมีการเปรียบเทียบเป็นคู่ๆนะครับ ไล่ไปตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 ตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 ตัวที่ 4 กับตัวที่ 5 ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 ตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 พอจบตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 ปุ๊บก็จบหมด 1 รอบ นี่คือกระบวนการ ในเนื่องจากข้อมูลเรามี 7 ตัวนะครับ มันก็จะจบแค่เปรียบเทียบกับตัวที่ 6 ถึงตัวที่ 7 เท่านั้นนะครับ เพราะขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวว่า ถ้าหากข้อมูลนั้นน้อยกว่า จะต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือ ข้อมูลมากกว่าจะอยู่ด้านขวามือ เหตุผลก็คือเราเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับ นี่คือกระบวนการของเขานะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นเลย นะครับ ตัวที่ 1 คือ 10 ตัวที่ 2 คือ 1 เราจะต้องเอา 10 กับ 1 มาเปรียบเทียบกัน ตัวไหนน้อยกว่าอยู่ด้านซ้าย ตัวไหนมากกว่าอยู่ด้านขวา เพราะงั้นเราจะเห็นว่า 1 น้อยกว่าถูกต้องไหมครับ 1 น้อยกว่า ดังนั้น 1 จะต้องไปอยู่ด้านซ้ายนะครับ กลายเป็นรูปภาพแบบนี้ขึ้นมา เราเอา 1 กับ 10 มาสลับกัน อันนี้จบแล้วในขั้นตอนมัน ดังนั้นต่อไปเราก็เปรียบเทียบตัวที่ 2 ครับ 2 กับ 3 2 คือ 10 3 คือ 5 อันไหนน้อยกว่ากันครับ 5 น้อยกว่าเนาะ 5 น้อยกว่าจะต้องถูกสลับมานะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมมันถูกสลับมาแล้ว 10 กับ 7 ล่ะครับ คู่ต่อไปคือ 10 กับ 7 7 น้อยกว่า ถูกไหมครับ 7 ก็ต้องถูกสลับมาอยู่ลำดับที่ 3 10 ก็ย้ายไปลำดับที่ 4 ต่อไป 10 กับ 4 4 น้อยกว่า ถูกไหมครับ ก็ย้ายสลับกัน 10 กับ 2 นะครับ 2 น้อยกว่า ก็สลับกัน 10 กับ 8 ครับ 8 น้อยกว่านะครับ ก็จะถูกสลับกัน เราก็จะได้ 10 ไปอยู่หลังสุด ถ้าเราเรียนสังเกตเนี่ย มันจะมีอยู่ 1 ตัวเลขนะครับ ทุกๆ 1 รอบเนี่ย จะมีอยู่ 1 ตัวเลขเท่านั้นที่ถูกเรียงแล้ว และเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ มันกำลังโยนเลข 10 ไปไว้ข้างหลัง เหมือนให้มันลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ลอยลอยไป เขาเลยเรียกว่า bubble sort ลอยเป็นฟองไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงลำดับสุดท้ายปุ๊บก็จบ ก็แปลว่าลำดับสุดท้ายเนี่ย หรือลำดับที่ 8 เนี่ยครับ ลำดับที่ 8 เคยอยู่เนี่ยครับ มันกลายเป็น 10 แล้ว และลำดับตัวนี้คือลำดับที่ถูกต้อง ถ้าเรียนมองด้วยสายตาเรียนจะเจอเลย ต่อไปเราทำรอบที่ 2 รอบที่ 2 ก็ทำแบบเดิมครับ เอาตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 เปรียบเทียบกัน 1 กับ 5 1 กับ 5 ต้องสลับไหมครับ ไม่ต้องสลับ เพราะว่า 1 น้อยกว่า 5 มากกว่า อยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ เราจะใช้ข้อมูลที่ถูกจัดเรียงแล้วในรอบที่ 1 มาทำต่อนะครับ ทุกครั้ง ต่อไป 5 กับ 7 สลับไหมครับ ไม่สลับ ก็เพราะว่า 5 น้อยกว่า 7 นะครับ เหมือนเดิม 7 กับ 4 สลับกันไหมครับ 7 กับ 4 สลับครับ เพราะว่า 4 น้อยกว่า ตัวน้อยต้องอยู่ทางซ้าย ตัวมากอยู่ทางขวา 7 กับ 2 สลับไหมครับ สลับนะครับ 7 กับ 2 สลับกัน ก็กลายเป็น 2 7 7 กับ 8 สลับไหม ไม่สลับ และ 8 กับ 10 ก็ไม่สลับเช่นกัน จบ นักเรียนจะเห็นว่าตำแหน่งที่มีค่าเป็น 8 กับ 10 เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว เห็นไหมครับ ทุกๆ 1 รอบเนี่ย เราจะได้ตัวเลขที่ถูกต้องตามตำแหน่งเนี่ย 1 ตัวเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นตัว 2 ตัวสุดท้ายเนี่ยถูกต้องแล้ว อยู่ในตำแหน่งของการเรียงลำดับที่ถูกต้องแล้วนะครับ มาที่รอบที่ 3 ครับ ก็ทำแบบเดิมนะครับ 1 กับ 5 สลับกันไหมครับ ไม่สลับเพราะว่า 1 น้อยกว่าอยู่ด้านซ้ายอยู่แล้ว 5 กับ 4 สลับเพราะ 4 น้อยกว่า แล้วเราจะเห็นว่าตัวเลขมันค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาให้มันถูกตามตำแหน่งมันเรื่อยๆนะครับ ต่อไป 5 กับ 2 สลับไหมสลับกัน 5 กับ 7 ล่ะครับ ไม่สลับ 7 กับ 8 ล่ะครับ ไม่สลับ 8 กับ 10 ล่ะครับ ไม่สลับ ก็เสร็จรอบที่ 3 หลังจากนั้นเราก็ใช้ข้อมูลในรอบที่ 3 เพื่อไปจัดเรียงในข้อมูลในรอบที่ 4 นะครับ 1 กับ 4 สลับกันไหม ไม่ 4 กับ 2 ล่ะ สลับ 4 กับ 5 ล่ะครับ ไม่ 5 กับ 7 ไม่ 7 กับ 8 ไม่ 8 กับ 10 ไม่ รอบที่ 4 หลายคนก็จะสังเกตว่ารอบที่ 4ปุ๊บก็ข้อมูลก็เรียงจากน้อยไปหามากแล้วเรายังต้องทำต่อหรือไม่ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะของการตอบคำถามตอบกระบวนการนี้มานักเรียนต้องทำให้ครบนะครับครบทั้งหมด7รอบเลยดังนั้นตอนนี้ก็ง่ายมากเลยแล้วก็ลอกลงมาให้หมดลำดับรอบที่5 6 7เนี่ยลอกลงมาได้เลยหรือแล้วนี่ก็ใช้กระบวนการเดิมนะครับซึ่งกระบวนการเดิมมันก็จะไม่ทำให้การเรียงลำดับเราผิดเพี้ยนนะยังเหมือนเดิมอยู่ลองดูนะ1กับ2สลับไหมไม่2กับ4ไม่4กับ5ไม่5กับ7ไม่7กับ8ไม่8กับ10ไม่เห็นไหมครับกระบวนการเราถ้ามันถูกต้องมันก็จะถูกต้องหมดไม่ว่าข้อมูลนั้นจะถูกเรียงหรือไม่เรียงก็ตามนะครับเพราะงั้นนั้นก็จะเห็นว่าถึงแม้แต่มันเรียงแล้วก็จริงแต่ว่าเราต้องทำให้ครบ7รอบนะครับเพื่อความเข้าใจที่สมบูรณ์นะครับไม่ใช่ว่ามาเรียงปุ๊บคุณรู้ได้เพราะว่าคุณมองด้วยสายตาแต่คอมพิวเตอร์ไม่รู้ไปกว่าคุณนะครับเพราะงั้นเราต้องทำให้มันครบทุกรอบ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลได้ถูกจัดเรียงแล้วแน่นอน เพราะว่าถ้าหากในกรณีแบบนี้เราเรียงเลขให้มันถูกตำแหน่งมันเนี่ยปุ๊บมันจะต้อง ทำงานทั้งหมด7รอบนะครับมันถึงจะเรียงนะครับข้อมูลเนี้ยแต่เอิญข้อนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเรียงในแค่3รอบ4รอบเนี่ยเราก็ตอบได้แล้วนะครับว่ามันเรียงเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพราะงั้นเราต้องรอบคอบนะครับทำทุกรอบเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นลำดับรอบที่6ก็เหมือนกันนะครับก็เช็คเหมือนกันลักษณะเดียวกันแล้วเราจะเห็นว่า มันถูกเรียงลำดับไปหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถคัดลอกลงมาได้เลยนะครับเพราะงั้นข้อมูลก็จะถูกเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่คือการเรียงลำดับแบบฟองนะครับ bubble sort นะครับวิ่งทีละคู่ เอาตัวที่1ตัวที่2เปรียบเทียบไปเรื่อยๆ1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9ไปเรื่อยๆนะครับตามข้อมูลที่เรามีโดยตัวที่น้อยจะอยู่ด้านซ้ายโดยตัวที่มากจะอยู่ด้านขวาเราสลับเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเขาเรียกว่า bubble นะครับ เป็นการเรียงลำดับแบบฟองนั่นเองนะครับก็จบของการเรียงลำดับข้อมูลแบบฟองนะครับในกรณีที่เราจะเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อยนักเรียนก็ลองคิดและดัดแปลงกันเองนะครับว่ามันจะใช้กระบวนการแบบไหนดีนะครับซึ่งไม่ยากนะครับเกินความสามารถแน่นอน